สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินอะไรคะ
หอยแครงใหญ่ คุณพ่อคุณแม่หอย
วันนี้เราได้หอยใหญ่มาอีกแล้วอีหยัง
อืม เกือบทอฝ่ามือเลย
โอ้ยเอาอันยังเอาอันนี้ เพื่อ
เพื่ออะไร
เออ มา กินอันนี้ อันนี้จองแล้ว
อืมไปจ้ะพี่น้อง ก่อนจะไปติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า ไปจ้าลงมือ
เอา
น้ำจิ้มทำเอง
มันจะอร่อยไหมนะ อันนี้เพชรลวกสุกไปเนาะ
อืม
กะไม่ถูกไหม มันใหญ่แล้วก็กลัวมันจะไม่สุก
ก็ไม่รู้สินะ อืม
อุ๊ยทำไมมันหลุดล่ะ ไม่มีขยะเหรอคะ
ไม่รู้ นี่ไงข้างล่าง
มา กินคำแรก
อื
อืม
ม บาดกึดๆเลยเสียงยำ ฉันบ้างฉันบ้าง
อืม
เบิดแล้วบอก ทิชชู
นั่นเหรอ
บาดเสียงยำ ไปสี่เลยสิได้นัวๆอุ้ยขอโทษขอโทษ
อืม ต่อยกันแล้ว
อืม
อืม เป็นจังไหนแน่แครอทหน่อย
มันมีรสชาติอย่าง
อืม
สับ
กินผักเป็นแล้วเหรอ มันหลุดแล้วตัวเนี่ย
อืมแสบปาก
เป็นหยัง
ก็จะเป็นหอนไหนเนี่ย
น้ำหยดติ้งๆเลย
อืม
อืม
อันนี้กินหอยจูบเหรอคะ
อืม
อืม
อืม เป็นไง
บักแหลมแซ่บอ่ะจะมากินอีกดีกว่า
อืม มันก็คือกินแค่ละ
อืมบักแตง
อืม
เหมือนแตง
อืมกรอบ
มันก็กินแค่หรอเลย
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
นี่
อืมเดี๋ยว
เอาเอาโอ้ย ลงน้ำแล้ว มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้า อืม
อืมเป็นยังไงอืมเต็มมือ
สุดยอด
เต็มปาก
อืม
อืม อืมแซ่บพี่น้อง
อืมอันบักใหญ่
บ่มีหยังมาขวางกันได้ความแซ่บอืมอืออือราดให้นะคะจะจวดไปเลย อือหือน้องพี่น้องหักบ่หักเบิ่งที่พริกค่ะ
ไม่เกี่ยวด้วยเหรออืม
อืม
อืม
คำกัดแบบอืมหอนวับวับ
อืมโลครึ่งเอ้ย
ยี่สิบตัว
หนึ่งโลครึ่ง
อืม
หนึ่งโลกับอีกครึ่งโลอะเผ็ดแล้วว่ะ
มามาพี่น้องยำนี่กึดกึดเลยอ่ะ
เผ็ดอืม
อืมเดี๋ยวปากเต็มคำ
กลัวบาดปาก
อืม
เปลือกมันหนาอยู่ดิ
เปลือกนะเดี๋ยวสอนงัดเอาเวลาแกะ
เหรอ
อืมมันสามสิบบาทมืออืมต้องกินจังสิอืม
อืม แซ่บปะค่ะ
ครับ เลือกสองตัวจัดไป
หืม หาตัวเด้อ
โอเค
ชุ
มาสู่จะได้แซ่บไปแล้ว ไม่ปอกปากไง
เผ็ด
อืม
ใส่พริกเกือบเต็มครก
อืม
ยานจะบด เผ็ด
ยันตาบจวด
อืม น้ำจิ้มถั่วตัดด้วยเนี่ย อืม
อืมหอม ไป อืม ไปจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้คลิป หอยแครงไงกับน้ำจิ้มถั่วตัด แซ่บ
เบิด
อีหลี บ่มีหยังที่บ่เบิดกินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม ไปพี่น้อง ฝากไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า